สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ <coughs> FC บอสโจ FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ กับหน้างาน โอ้คนปิ่งเนี่ย อีหลามาแล้วครับเห็นรถตู้มาแล้ว <coughs> อ๋อ ย้ายเวทีสองเทื่อครับ ที่แรกก็อยู่ข้างๆ ทุ่งนาไร่ข้างกันนี่แหละครับก็เลย ลงบ่ได้ก็เลยต้อง ย้ายเข้ามานี่ อากาศหนาวครับ ไฟดับอัน ไป
รับข่าวไฟในที่รับตัว
อ้าว
ได้ที่เสียงอยู่บ่เฮ
เอ้า
มีไฟอยู่ใดเนี่ย
มือเบียงนี่มือเบียงขวาตัวนี้
เอาเมียงซ้าย
โอ้ยชะตาขาดเด้อเนี่ย
เอาคือวางแต่
ชะตาขาดย้อนไม่ยิ่งเด้อเนี่ย
เอาเฮ็ดจังไดมันสิแก้เคล็ดได้วะ
เฮ้ยนี่นั่นแหม่
เด้
มันอยู่ทิศเหนือตรงนี้เนี่ย
อ่า
มันอยู่ที่เหนือที่ว่ามันคือว่าได้ก่อน
โอ้ยเนาะ 3E ผู้ใดอยู่นี่
ที่
เออ ทายไปเลยให้กระสีแช่ไปพี่นางเบิ่ง
อ่า
ชัดเจนชัดเจน
โอ้ยมาเล่นเอาคืออุ่นดิแถวชุดนี่แม่
ใช่ไหมตะกี้เฮาก็เฮ็ดนอนซุ่มตัวเนาะ
อยู่ข้างนอกหนาวๆแล้วเขามาในนี่อุ่น
เออประเด็นดึกดึกมากเนาะเลาะตี 2ตี 3พยายคำหมอดแห่ง เปิดหนังดีๆเท่าละบาทนี่เนาะ
อืม
ผ้าห่มตุ่มเขา
มากันนี่บัด
บ่มีผู้เดียวได้บาทเนี่ยแต่อีไดนอนขอรอน้ำอยู่เนี่ยบาท
บัดนี้คันยามหนาวบัดเนี่ยเฮาก็บ่มีสิไฟสิ
อีหนึ่งเลยมึนๆได้บาทเนี่ย
เออเฮ็ดจังได๋
กระไฟมาสุมเลนซะละ
จบ
นี่นั่นบ่แม่นอีใดหรอก
อันนั้นอีเวอร์
อีเวอร์
เอาอัลบั้มชุดใหม่เลยแหล้ว
แม่น
คำมอดอบฟาง
อบฟาง มีฮอดหม่องนั่งรับรองแขก ไปได้มาใช่ครับอ๋อแสดงว่าเพิ่นอัดฟางอยู่น้ำทง ได้พอดีเลย ผู้ใดตากหยังพร้อมนั่น ครับ อันนี้ของพ่อยุทธบ่ เราไปใส่พ่อยุทธ พ่อยุทธ พ่อยุทธเตรียมเช็คซาวด์มั้ง เนื้อแดด เป็นตาอยู่ไหม เฮ็ดดีไหม
บ่อันจักบาท 3,000 กว่า ซื้ออันเดียว ของข่อยมันมาลักษณะเดียวกันแต่ว่าบ่ดังเท่าของเจ้า
ตอนนี้เดือน 3เฮาออกรถใหม่
นี่แล้วตะกี้แม่พ่อเฮานอนซุ่ม เอาเฟียงเฮ็ดซุ่มกันทีเนาะ
ออกคันเดียวนี่ล่ะพ่อ
นอนได้สองคน
อืม
นอนได้สองคน กันมักแหกันก็ได้บ่เกินสาม
บ่ยแหย่เอาซีนั่นแหล้วเนาะ
สี่ก็เป็นโอเค
เออ
เราแล้วถอยตะลงมอเตอร์ไซค์คันเดียวข่อยขี่ได้ทีละหกคน
โว้ว
อบอุ่น อบอุ่น
แง่กันไปว่าสัตว์ไปกินกันเท่าหน่อยไปหาเบิ่งหมอลำ
เดี๋ยวนี้เป็นกระเทยใหญ่แล้ว
บ่นั่งนี่
นี่กระเทยน่ะ
ซุ่มอยู่ทางหลังยืนเรา
อ่ะรีวิวห้าเล่มนะครับ ห้าเล่มพอครับหมด ห้าเล่มครับห้าเล่มห้าเล่ม
โอ้อุ่นเนี่ยล่ะดีบ่ได้เว้าเล่นได้นี่
หัวใจ
ออกจากพอคำว่า มาเบิ่งอีหลาเล่นสไลเดอร์ครับเล่นเด้งดึง
นี่ครับน้อง
เอ้าสวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ อู้ย่างไปเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ
โอ้บอกว่าประทัดเด้งดึงไว้เมื่อกี้นี่
เนี่ย
พ่อเอกก็ขึ้นเด้ง
พ่อเอกสวัสดีครับเด้งดึงมาแล้วกัน เออเอาอีหลาดึงแล้ว แล้วเด้งดึง นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ครับ เอาผู้กองสวัสดีครับ ครับ
บอกกันให้มามาได้สไลเดอร์ลำเพลินออฟฟิศ เขาบอกให้ว่าถ่ายรูปซุ้มสติกเกอร์หัวล่อมาเสย พ่อฮัก OSE ขอให้พ่อ ใช่ละของพ่อ หอบแล้วอีหลานหน่อย
กูก็มึงคือกัน กินเก่า
ขยายได้นี่ ขยายก่อน
เออเหลือ
โอ้ เคสนี่ หายง่ายเยอะเนาะ เคสบางแรงแต่มีหอดขี้งัวแห้ง
หนาว
น้องเบียร์บางแรงครับ
พ่อฮัก OSD ขอบคุณครับ โอ้ยอันยางเข้าขาด
แม่เสียว มีใจยี่ขาดไปย่างของคนขาด
อย่าว่า
อิงโต๊ะ
นับก่อนเท่านั้น
เสีย
ก่อนเขาว่าสันเนียนอีก จะเสียเงิน
อุ้ย เขาจะเขาเลิกสิบเสือให้แหละสองคนในบอกกัน
ไปเลยมาว่าคำเนี่ยยังไม่มาแค่บอก
ไปวัดเนตรทำวัดจุดเลยไปเลย
ขอบคุณค่ะตำรวจที่ดูแลนะ
ครับผมลูกพี่
บอดหน่อยครับ อีหลาหน่อยกับผู้ กองเพียวครับ เพิ่นซื้อน้ำมาให้กัน ได้ลูกพี่เพิ่นว่า
ปกติว่า
หลายคน
โตก็ขอขาเดียว
อ่า
เจนบ่มาบ่
ไปขอนแก่นก็ไปบ้าง น้องเป็นคนศรีสะเกษเราคนอุทุมพรเราก็ต้องตาม
ใช่ใช่ค่ะ
ร่วมกันได้
ฝ่ามันหมด
รู้ว่า
แม่เขาบอก พ่อเมื่อยบ่
อยู่
นาฬิกา พ่อเมื่อยบ่หลัง
ถ้าหน้าหนาวมันจะ 67
เหีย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  เขาเหียเขาเหีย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 
ไปลองไปลั่นบอกไป
จะรู้สึกว่าหนาว
บ่หนาวเลยพอดูดอันนี้มันที่ดูคักดูดเนี่ยเนี่ย
แล้วเป็นไข่เลย
ไม่ยังหวะ ยิงกับพระดูดเพิ่นคุยหน่อยเพิ่นก็เพิ่นเพิ่นเนาะ
โอ้บอยดอก
เออ
เมาอันไหว้ เมาไหว้เวียนหัวอยู่
เหลือเจ้า
เจ้าเด้เจ้าเด้ นะ
ห้องน้องเขาสั่นไว้ไว้ยันกว่าเป็นอันตราย
สรุปแล้วย่านในเพิ่นขาด
บ่ได้ยันกลัวเป็นอย่างนี้ยันค่ะ ยันเสียเงินให้เพิ่นน่ะนะ
จังหวะโดดกับอุ้งอิงกันแท่งยันอุ้งอิงขาหักอยู่
ครับพี่น้องบรรยากาศอยู่
บัดนี้ยัง
พี่หลามาแล้วนะครับ รอเช็คซาวด์อยู่หน้าเด้งดึง ครับ
ยังขึ้นไปสักขั้น
คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้สำหรับนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ